ทำไมคนญี่ปุ่นอายุยืนถึง หนึ่งร้อย ปี ค่าเฉลี่ยอายุของคนญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าสูงมากๆนะติดอันดับต้นๆของโลกเขาทำอะไร เขาใช้ชีวิตอย่างไร ถึงทำให้เขามีสุขภาพชีวิตที่ดีแบบนั้น วันนี้ผมจะมาบอกครับ และจากการศึกษาพบว่าคนญี่ปุ่นที่อายุยืนเนี่ยเขามีสิ่งนี้กรดไขมันสายสั้น คนไทยส่วนใหญ่ไม่เคยรู้จัก มันเป็นตัวครับที่ทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายเราแข็งแรง เป็นตัวที่ทำให้เราอายุมันเพิ่มมากขึ้นแบบสุขภาพดี ซึ่งการที่ร่างกายเรามีกรดไขมันสายสั้นอยู่ได้จำนวนที่มาก มันต้องขึ้นอยู่กับองค์ประกอบการกินอาหารของเราเนี่ยจะต้องมีพรีไบโอติกพร้อมควบคู่กับจุลินทรีย์ตัวดี มันก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยผลิตนะครับกรดไขมันสายสั้นขึ้นมาได้นั่นเอง จากงานวิจัยเมืองซุตสึฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่น พบว่าชาวเมืองมีกรดไขมันสายสั้นสูงได้แก่อะซิเตต บิวติเลต และโปรพิโอเนต ซึ่งได้จากการกินข้าวกล้องมันเทศสีม่วง เต้าหู้ มิโซะ สาหร่าย ผักใบเขียวเป็นประจำทำให้คนญี่ปุ่นอายุยืนและแข็งแรง เพราะกรดไขมันสายสั้นจะเพิ่มภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง ลดการอักเสบ ลดการติดเชื้อ ลดการซึมเศร้า ลดการวิตกกังวล และไปเพิ่มกระบวนการเผาผลาญให้สมดุล ลดอาการท้องผูกอาหารไม่ย่อยซึ่งเป็นต้นเหตุของโรคกรดไหลย้อน ดังนั้นเพื่อนๆฟังแบบนี้แล้วนะครับ ถ้าอยากอายุยืนแบบสุขภาพดี แนะนำครับต้องทานพรีไบโอติกและโปรไบโอติก แล้วร่างกายเราจะค่อยๆ สร้างกรดไขมันสายสั้นที่มีประโยชน์ให้กับร่างกายของเรานั่นเองครับ